ทองคำบนโลกกำลังจะหมดลงภายใน สิบเก้า ปี ทองคำที่เหลืออยู่บนโลกนี้นะคะ อาจจะหมดลงภายใน สิบเก้า ปีก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่มีการค้นพบแหล่งแร่ใหม่ๆ ซึ่งนี่จะเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งนะคะ ที่จะดันให้ราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นในระยะยาวต่อไปค่ะ ข้อมูลของสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาแห่งสหรัฐอเมริกา พบว่าปริมาณทองคำทั่วโลก เหลืออยู่ขณะนี้มีเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน ตันเท่านั้น หากคิดจากปริมาณการขุดทองคำเฉลี่ยปีละ สามพัน ตัน เท่ากับว่าทองคำกำลังจะหมดโลกภายใน สิบเก้า ปี หากไม่มีการค้นพบแหล่งแร่ทองคำใหม่ๆเพิ่มเติม นอกจากนี้ปริมาณทองคำรีไซเคิลที่นำกลับมาหลอมใหม่ ก็มีเพียงปีละ หนึ่งพัน ตัน ซึ่งเมื่อรวมกับปริมาณทองคำที่ขุดได้ใหม่ ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของทองคำทั่วโลกที่มากกว่า สี่พัน ตันต่อปี สะท้อนให้เห็นว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่ค่ะยังนิยมซื้อทองคำเพื่อถือครองในระยะยาว โดยมีเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ถูกนำกลับมาขายในตลาด ปัจจัยเหล่านี้ล่ะค่ะเป็นปัจจัยที่ดันให้ราคาทองคำนั้นปรับตัวสูงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะใน หนึ่งถึงสาม ปีข้างหน้า ที่คาดการณ์กันว่าอัตราดอกเบี้ยจะเป็นขาลง จะยิ่งส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าปัจจุบันแต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าธนาคารกลางสหรัฐยังคงนโยบายดอกเบี้ยในระดับสูง ก็จะส่งผลกระทบต่อต้นทุนในการทำธุรกิจ และอาจจะทำให้ราคาทองคำชะลอตัวลงได้ ข้อมูลนี้อาจจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ จริงๆแล้วข้อเท็จจริงเรื่องของทองคำยังมีความเป็นไปได้ด้วยเหตุผลเหล่านี้ค่ะ การค้นพบแหล่งแร่ทองคำใหม่ๆนะคะ ถ้าหากว่ามีเทคโนโลยีขุดเจาะสำรวจพัฒนามากยิ่งขึ้น อาจนำไปสู่การค้นพบแหล่งแร่ทองคำใหม่ๆสอง การพัฒนาเทคโนโลยีการรีไซเคิลค่ะ การรีไซเคิลทองคำจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และของใช้ต่างๆ จะช่วยเพิ่มปริมาณทองให้หมุนเวียนในระบบมากขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค ถ้าหากผู้บริโภคหันมาให้ความสำคัญกับการรีไซเคิลและลดการบริโภคทองคำลง ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของทองคำออกไปได้คราวนี้มาดูการคาดการณ์ราคาทองคำในปีนี้กันบ้างข้อมูลจาก วาย แอล จี ค่ะ วาย แอล จี ประเมินว่าราคาทองคำนั้นนะคะ ช่วงนี้แม้ว่าจะพักฐาน แต่ก็มีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง โดยถ้าหากว่าดูราคาทองคำโลกกับราคาทองคำไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ทองโลกเนี่ยขึ้นไปแล้ว สิบสามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนทองคำไทย เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นขึ้นไปถึง ยี่สิบจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าค่าเงินบาทของเราอ่อนค่าลงนั่นเองแต่ว่า วาย แอล จี เขามองว่าแนวโน้มระยะยาวยังเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ และคาดว่าราคาทองคำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะทดสอบแนวต้านที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ และหากผ่านไปได้อาจทดสอบแนวต้านถัดไปที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ